คาด 11 ตัวจริง Liverpool เปิดรังฟัดเดือดอาร์เซนอลคาราบาวคัพรอบที่ 4 จัดอันดับนักเตะ Liverpool เบอร์ 6 ที่เคยลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก มือขวาคอปจ้วกแฟน Liverpool ดาวินเรียนรุนแรงไปไหม
I wanna take you to a place not very far from here.
ยังไงก่อนอื่นเลยก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจกับผมในการที่จะเอาข่าวสารเกี่ยวกับ Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ฟังถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวกันนี้คาดการณ์ 11 ตัวจริง Liverpool นะครับยอดทีมแดนผู้ดีในเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 4 ในค่ำคืนนี้เวลาที่ 1:45 น.ตามเวลาประเทศไทยของเราโดยความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทางหงส์แดง Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจเกนคอปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่มีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลของกุนซือชาวสเปนอย่างมิเกลอาร์เตต้าในศึกคาราบาวคัพ อังกฤษรอบที่ 4 ในค่ำคืนนี้เวลา 1:45 น.ตามเวลาประเทศไทย โดยซึ่งทั้งคู่นะผมเพิ่งเจอกันในเกมลีกนัดที่ 3 เมื่อค่ำคืนวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งทางของฝั่งหงส์แดง Liverpool นั้นไล่ถลุงผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 3-1 และนี่ก็เป็นการคาดการณ์ 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงของทีมเจ้าบ้านในเกมนี้ โดยเริ่มจากอาเดรียน เนโกวินเรียน โจโกเมส เชฟฟันเดอร์เบิร์ก เจมส์มินเนอร์ คอร์ติสโจน มาโกกรุยิช เชดานชากิรี ฮาวีเอเรียต ทาคุมิ มินามิโนะ และก็ดีวอกโอริกี้นะฮะ หลังจากที่ทางติอาโกอัลคันตาร่าย้ายมาสวมใส่เสื้อเบอร์ 6 ลงเล่นให้กับทาง Liverpool เดอะคอปต่างชื่นอกชื่นใจเลยนะฮะที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นไปแล้วทีมข่าวของเราได้จัดอันดับนักเตะที่เคยเลือกเสื้อหมายเลข 6 ลงมาเล่นให้กับทีมหงส์แดงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมีใครกันบ้างนั้นมาดูกันเลยเริ่มจากอันดับที่ 7 ก็จะเป็นหลุยส์ อัลเบโต Liverpool เคยใช้เงินซื้อหลุยส์ อัลเบโตมาจากทางเซบีย่า 6.8 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ปี 2013 ในยุคที่ทางแบรนดอน ร็อดเจอร์คุมทัพโดยดาวรุ่งชาวสเปนอยู่ช่วยทีมฤดูกาลเดียวในปี 2013 ถึง 2014 ลงสนามไปทั้งหมด 12 นัดเท่านั้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 9 นัดก่อนที่จะปล่อยไปให้กับมาลากายืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ซึ่งทางเดบอร์เตโวลอคารุญญาฤดูกาล 2015 ถึง 2016 สุดท้ายเป็นลาซิโอที่ยื่นซื้อไปในราคา 4.3 ล้านปอนด์เมื่อปี 2016 นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นอันดับที่ 6 นะฮะก็จะเป็น ดอนฮาร์ติสัน โดยกันนี้ดอนฮาร์ติสันเนี่ยย้ายจากทางฮาร์ตลิพูลยูไนเต็ดมาอยู่กับทาง Liverpool ในปี 1990 ภายใต้การคุมทีมของแคนนี่ดักริชก่อนจะประกาศลาออกทำให้ทางรอนนี่โมแรนเข้ามาทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวสุดท้ายแต่งตั้งแกรมซูเนสเป็นกุนซือถาวรซึ่งฮาร์ติสันเนี่ยอยู่กับทาง Liverpool ตั้งแต่ปี 1990 ถึงปี 1994 ลงเล่นทั้งหมด 45 นัด ยิงไปทั้งหมด 7 ประตู โดยมิดฟิลด์สกอตแลนด์ได้ออกมากล่าวมาว่าเขาเล่นได้ดีและเข้ากับสไตล์ของซูเนสทำให้เขาอยู่กับทีมไม่นานที่สุดในยุคของซูเนสจนกระทั่งการเข้ามาคุมทีมของทางรอยอีแวนทำให้ฮันติสันเนี่ยย้ายไปเล่นกับทางเวสต์แฮมของทางแฮร์รี่เบรดแนปซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเหมาะกับทีมขุนค้อนซะมากกว่าหงแดงเพราะอยู่กับทีมในปี 1994 ถึงปี 1996 ลงเล่นไปทั้งหมด 35 นัด ยิงไปทั้งหมด 11 ประตูกันเลยทีเดียว ต่อมาอันดับที่ 5 ก็จะเป็น ฟิลบาร์โดยฟิลบาร์คนนี้ย้ายจากโคเวนทรีซิตี้มาอยู่กับทาง Liverpool เมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 1994 ทำสถิติกองหลังเรทค่าตัวแพงที่สุดในสหราชอาณาจักรในปีนั้นด้วยค่าตัวที่ 3.6 ล้านปอนด์โดยบาร์คนนี้ได้รับโอกาสลงสนามบ่อยครั้งในยุคของรอยอีแวนทำหน้าที่ผู้จัดการทีมในปี 1994 ถึงปี 1998 แต่การเข้ามาของนักเตะรายอื่นรวมถึงอาการบาดเจ็บประกอบกับเชรัตอุริเย่ เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเต็มตัวในปี 1998 ถึงปี 2004 อนาคตของเขากับหงแดงก็เริ่มลดลงนะฮะจนถูกปล่อยไปให้กับทรานเมียภายใต้การคุมทีมของจอห์นอันบริกยืมตัวไป 1 เดือนก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างถาวรในปี 2000 ถึง 2002 แล้วกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งกับทางซันเดอร์แลนด์ในปี 2004 จนแขวนสตั๊ดไปสำหรับฟิลบาร์คนนี้ลงเล่นให้กับทาง Liverpool ไปแล้ว 128 นัดทำไป 1 ประตู ต่อมานะผมอันดับที่ 4 ก็จะเป็นนะฮะฟาบิโอ ออเรลิโอโดยกันที่ฟาบิโอนะผมออเรลิโอนั้นกลายเป็นนักเตะชาวบราซิลคนแรกที่เซ็นสัญญากับทาง Liverpool ในปี 2006 หลังจากราฟาเอล เบนิเตสกุนซือชาวสเปนไปดึงตัวเข้ามาจากบาเลนเซีย โดยกันนี้ออเรลิโอนี่ถือเป็นแบ็กซ้ายตัวเลือกแรกของเบนิเตสด้วยการเปิดบอลที่แม่นยำแต่ปัญหาของเขาก็คืออาการบาดเจ็บที่รบกวนอยู่บ่อยครั้งไม่สามารถลงช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามแบ็กซ้ายชาวบราซิลคนนี้ถือว่าอยู่กับทาง Liverpool เป็นเวลานานถึง 6 ปีตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2012 ลงเล่นไปทั้งหมด 87 นัด ยิงไป 3 ประตู โดยหนึ่งในนั้นเป็นการยิงใส่คู่ปรับตลอดกาล Manchester United ของเขาในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ Liverpool บุกชนะถึงถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไป 4-1 เมื่อวันที่ 14 มีนาคมในปี 2009 นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นอันดับที่ 3 นะฮะก็จะเป็น มาคุส บับเบิลโดยกันที่มาคุส บับเบิลย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับทาง Liverpool นะครับเมื่อปี 2000 ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เพราะเจ้าตัวประสบความสำเร็จมากมายตอนอยู่กับทางทีมเสือใต้ด้วยการคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 4 สมัย DFB โพคา 2 สมัยยูฟ่าคัพ 1 สมัย และก็รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะอีก 1 สมัย โดยการเข้ามาของบับเบิลเนี่ยช่วยยกระดับแนวรับของทาง Liverpool เป็นกำลังสำคัญในแบ็คขวาเพียงแค่ฤดูกาลแรกในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงสนามไปทั้งหมด 38 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์รวมทั้งหมดกับรายการอื่นลงเล่นไปทั้งหมด 60 นัด ยิงไปถึง 6 ประตู ซึ่งในฤดูกาลแรกนั้นก็สามารถคว้ามาได้ 3 แชมป์ยูฟ่าคัพ เอฟเอคัพ และก็ลีกคัพ อย่างไรก็ตามฤดูกาลต่อมามาสคุปบับเบิลคนนี้โชคร้ายนะฮะป่วยเป็นโรคประหลาดที่ชื่อว่ากิเรียนแบรี่ซินโดรมเป็นความผิดปกติของเส้นประสาททำให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายผิดปกติส่งผลให้กล้ามเนื้อไม่มีแรงต้องนั่งรถเข็นอยู่หลายเดือนนะฮะจนรักษาตัวเองกลับมาเมื่อปี 2002 แต่สภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมปล่อยให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2003 ถึง 2004 สุดท้ายกลับไปเล่นในเยอรมันให้กับสตุตการ์ดในปี 2004 ถึง 2007 ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดไปนั่นเอง ต่อมาอันดับที่ 2 ก็จะเป็นเดยัน ลอฟเรนนะฮะเดยัน ลอฟเรนเนี่ยย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับทาง Liverpool เดือนมิถุนายนปี 2014 ราคา 20 ล้านปอนด์ซึ่งนับว่าเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดของทีมหงส์แดงในตอนนั้นก่อนการที่จะมาของทางเวอร์จิล ฟันไดในปี 2018 นั่นเอง โดยช่วงแรกนั้นลอฟเรนนั้นเป็นตัวหลักในกับ Liverpool นะฮะซึ่งเป็นที่จดจำสำหรับเดอะครอปในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศในฤดูกาล 2015-2016 หลังโหม่งประตูชัยกับทีมชนะดอร์ทมุนด์ไป 4-3 ก่อนจะเข้าไปแพ้เซบีย่าในรอบรองชนะเลิศได้เพียงแค่รองแชมป์ โดยแนวรับชาวโครเอเชียอยู่กับทาง Liverpool เป็นเวลานานพอสมควรถึง 6 ปี ลงเล่น 185 นัดทำไป 8 ประตู ซึ่งช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้อำลา Liverpool นะฮะไปร่วมทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่รัสเซียนั่นเอง และคนสุดท้ายอันดับที่ 1 ก็จะเป็นยอนอาเน่บริเซ่ โดยกันนี้ยอนอาเน่บริเซ่ถือเป็นตำนานเบอร์ 6 ของทาง Liverpool อย่างแท้จริง แม้ว่าในช่วงที่จะใส่เบอร์ 18 ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 6 ในฤดูกาล 2004 ถึง 2005 นั้น เขาย้ายจากโมนาโกมายังถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2001 ภายหลังจากนั้นแบ็กซ้ายชาวนอร์เวย์คนนี้ก็เป็นที่รักของเดอะคอปด้วยสไตล์การเล่นที่มุ่งมั่นและก็ดุดัน แฟน Liverpool ยิ่งเทใจให้บริเซเนี่ยไปอีกนะฮะ เมื่อเขาจากการยิงฟรีคิกสุดสวย รุนแรงและก็ทรงพลังใส่ Manchester United ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2001-2002 ซึ่งถือเป็นเกมแดงเดือดครั้งแรกของเขาสำหรับยอนอาเนบริเซ่อยู่กับทาง Liverpool ถึงปี 2008 ลงเล่นไปทั้งหมด 388 นัด ทำไปทั้งหมด 30 ประตู ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับทางโรม่าในอิตาลีนั่นเองครับ เปปิน ลินเดอร์ส ผู้ช่วยกุนซือ Liverpool ออกโรงเฉ่งสาวกบางส่วนของทีมที่ด่าเนโกวินเรียน แบ็คขวาอนาคตไกลอย่างรุนแรง ในโลกออนไลน์ โดยบอกว่าคนที่ทำแบบนั้นไม่ใช่แฟนบอลหงแดงที่แท้จริงอีกต่างหาก โดยกันนี้ทางเปปิน ลินเดอร์นะครับผมผู้ช่วยผู้จัดการทีม Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตำหนิแฟนบอลของทีมบางส่วนที่เคยพูดจาร้ายๆใส่เนโกวินเรียน แบ็คขวาดาวรุ่ง พร้อมบอกว่ารุ่นพี่ภายในทีม อย่างเช่นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เฟอร์จิล ฟันไดและก็แอนดรูว์ โรเบร์ตสันคอยพูดให้กำลังใจวินเรียนนั้นตลอดช่วงที่ผ่านมาอีกต่างหาก โดยในเกมคาราบาวคัพรอบที่ 3 ที่ทาง Liverpool นั้นบุกไปถล่มลูตันทาวน์ไป 7-2 นั้น มีจังหวะดึงที่ทางวินเรียนเสียการครองบอลจนนำไปสู่ประตูของลูตันทาวน์ซึ่งถือว่าแม้มันจะเป็นเพียงแค่ประตูที่ทำให้เจ้าถิ่นตีไข่แตกได้ พร้อมกับทำสกอร์กลายเป็น 5-1 แต่แข้งวัย 19 ปีรายนี้ก็โดนแฟนเดอะคอปนะฮะบางส่วนตำหนิอย่างหนักบนโลกออนไลน์ และเขาก็เหมือนจะเสียขวัญจากคำด่าเหล่านั้นเหมือนกัน เพราะหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเขากับรูปหัวเพจ Twitter ของตนเองเป็นสีดำไปเลย โดยลินเดอร์ได้เผยมาว่ามันไม่ใช่ธุระกงกลางอะไรของผม ที่จะมาแสดงความเห็นเรื่องโซเชียลมีเดีย สิ่งเดียวที่ผมพูดได้ก็คือการด่ากันแบบนี้เป็นเรื่องที่ผิด ส่วนข้อ2นั่นเหรอ ถ้าคุณไม่หนุนหลังคนในทีม มันก็ไม่ถือว่าคุณเป็นแฟนบอล Liverpool หรอกนะ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว มันก็หมายความว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะ คุณต้องคอยอยู่เคียงข้างคนอื่นๆอีกด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็คือพวกเขานักเตะเหล่านั้น ต้องได้รับความรู้สึกว่าพวกเขายังได้รับความเชื่อมั่นจากคนอื่นๆแบบเต็มเปี่ยม ถ้าหากมีคนพูดเรื่องที่ไม่เหมาะสม หรือพูดแบบผิดๆเกี่ยวกับพวกเขา ที่จริงบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกมาเป็นคำพูดก็ได้ แต่สิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากก็คือ เทรนไม่พูดกับเขา เฟอร์จิลได้พูดกับเขาอยู่บ้าง ร็อบโบได้พูดกับเขาอยู่เช่นกัน นั่นคือวิธีที่เราคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นทำให้เราแตกต่างไปจากคนอื่นเขา เราให้นักเตะในทีมไปคุยกับเขา เรามีผู้จัดการทีมที่คอยคุยกับเขาอยู่เช่นกัน นั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอ แต่ผมขอย้ำอีกครั้งนะว่า คุณไม่ควรจะหมกมุ่นกับทั้งคำชมหรือคำตำหนิมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำตำหนิ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อนักเตะดาวรุ่งเลย ถ้าหมกมุ่นมันก็เกินไปนะ ข่าว Liverpool ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะผมคืนนี้อย่าลืมไปเชียร์กันนะผมสาวก Liverpool ที่จะต้องทาง Liverpool เจอกับอาร์เซนอลนะฮะ ในคืนวันนี้ในศึกคาราบาวคัพอย่าลืมไปเชียร์กันนะครับ